อุ๊ย อุ๊ย มันร้อนร้อน ใช่ อะไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับดิจิสดาวันนี้ดิจิเราเล่นเกมอาหารจริงกับกัมมี่
เย้
นะคะหนูไม่รู้เลยนะข้างในมีอะไรหนูไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ครับ
เราไม่รู้เพราะว่า คุณป๋าเป็นคนจัดให
ใช่ครับแม่น้องๆคะว่าว่าให้เราให้เรารีวิวกับของจริงกับกัมมี่
้ ใช่ เหรอ น้องๆ <laughs> ตัวเองโตแล้วใช่ไหมป๋า
สรุปน้องๆท้ามาหรือพี่ๆท้ามา
พี่ๆสิแล้วหนู
พี่พี่กับ
หนูเป็นน้องไง
โอ้ หนูเป็นพี่
อ่ะเป็นพี่เป็นพี่เขาอยากเป็นพี่ตินมั่งโอเคป๋างั้นเดี๋ยวป๋าเตรียมของชิ้นแรกมาเลยว่าเราจะได้อะไรกันอ่ะป๋าเตรียมเลย
ครับแม่
เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าของอย่างแรกใครจะได้อะไร
ใช่อ่ะ
ครับ
ป๋าเตรียมเลยครับอ่ะปิดตาปิดตาปิดตาก่อน
เดี๋ยวเล ย
จ้า โอ้
กองใหญ่
อย่าเพิ่งยกห้ามยกเดี๋ยวรู้
อ่ะ อ่ะห้ามยกห้ามยก
อ่าห้ามยกห้ามยก อ่ะ
เลิกเลิกได้ไหม
เดี๋ยวป๋าให้น้องตินน้องตินจะเลือกกล่องนี้หรือเลือกกล่องนี้
กล่องกล่องนี้
อ่ะน้องตินเลือกกล่องนี้แม่ติ๊กเอากล่องนี้
ใช่ป๋าอะไรอ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอกอันนี้หนูซื้อมาตอนแต่ที่เราไปสัญญาซื้อของเล่นกันไง
อ๋อ
มาแม่ติ๊กเริ่ม
กล่องใหญ่มากเลยนะป๋า
เปิดเลย
เปิดเลย
ดมกลิ่นก่อน
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่สดใช่ทายก่อนทายก่อนทายก่อน
อืมหอมสดชื่น
นี่ไม่ใช่สดใช่
แม่ปิดตานะ แม่รอลุ้น อุ๊ย อุ๊ย มันร้อนร้อน ใช่ อะไร หนูหนูดีใจทำไม หนูได้อะไรลูก
เธอหนูได้เนี้ยได้เนี้ยกินของเลยไหม
คืออะไรครับลูก
คือ ขนมเล่นพิซซ่าเย้ชนะเลย
อ่าเอากล่องลงก่อน
เด็กดีใจ
ไม่ดีใจได้ไงอ่ะ
ของโปรดเขา
ของของกินของชอบ
ของชอบมันคืออะไรครับลูกแม่ได้ พิซซ่า
ใช่ หนูได้ขนมนิ่มอันนี้
อ๋อพิซซ่าเหมือนกันแต่เป็นขนมแต่ของแม่ได้เป็นพิซซ่ากล่องอ่า
นี่
ของแม่ติ๊กจะเป็นอาหารจริงของน้องตีจะเป็นกัมมี่
ดูปะ ใช่ อ่ะป๋าน้ำลายไหล
เยอะเราจะกิน
มาแกะชิมกันเลยรสชาติเป็นยังไง
เอามากินโชว์ป๋า
เฮ้ยกินโชว์ฝา
ใช่ อื
แม่ครับแม่หนูหนูขอดมดมของแม่ก่อนนะ
ม เอ้ามีอย่างนี้ด้วย กินของตัวเองก่อน
กินหอมมาก <laughs> กินหอมมากเลยพี่พี่
อ่ะหนูฉีกนี่เลย
มัน มันเหมือนกาไข่ของมันใช่ไหม
แม่อยากกินแล้วพิซซ่า
ใช่
ป๋าน้ำลายไหลแล้วสิ
อ่า
อ่ะให้กิน
อ่า
เห็นไหมพิซซ่าอร่อย อ่ะป๋าไม่มีซอสเหรอ ไม่มี
ไม่มีแม่เนี่ยซอสอยู่ข้าง ในปูอัด
ยังไงเขาราดอยู่บนหน้าหน้าพิซซ่า
อืม
กินก่อนเลยไหม
อืม
อืมนะคะแม่เจออย่าง อืมใช้ได้
อร่อย
อย่ามัวกินกันอิ่มนะเหลืออีกหลายอย่าง
อืมเอากินอีกคำหนึ่งนี่ อ่ะป๋า
อ่า
อืม
ขอกินคำของแม่หน่อย
เอา อ่ะอ่ะอ่ะ
คำของแม่
อ้าวสรุปกัมมี่ไม่เอาของตัวเองจะไปกินของจริง
เอาแม่ โอเคไม่เป็นไรเป็นเด็กให้อภัยได้อ่ะ
เดี๋ยวให้น้องตินเคี้ยวก่อน
อืม
เดี๋ยวเรามาเริ่มอย่างที่สองกันอ้าว
ปิดตาไว้นะ
พร้อมกันหรือยังเกมที่สอง
พร้อมแล้วปิดตาไว้ว่าใครจะได้อะไร
พร้อมพร้อมแล้ว
ปิดตา
ตินปิดตายัง
ห้ามแอบดูล่ะ
ปิดตาแล้ว
มาเลย
อ่าลืมตาได้
อ่าขอบคุณครั
แม่คะตอนนี้
บอ่ะน้องตินเอาอันไหนอ่ะ
ห้ามห้ามยกนะเดี๋ยวดูว่าน้ำหนักอ่า
อ่ะ
หนูเอาอันนี้
อ่ะเอาอันนี้มา อ่าเอาไป
ขอบคุณครับ
เกมที่สองว่าใครจะได้อาหารจริงใครจะได้กัมมี่มาเปิดกันเลย
ใครนะ เฮ้ย มาแล้ว
เอ้ยระวังหกลูก
มาฮะราเมง
อ่านที่เอาลงก่อนลูก
อ่ะแม่เก็บให้ครับ
ราเมง ราเมงน่ากินกินก่อนไหม
สปาเกตตี้ลูก
สปาเกตตี้ลูกไม่ใช่ราเมงเดี๋ยวหก
นี่สปาเกตตี้
โอเคของแม่เป็นฟุตตี้ทวิต
ไม่ใช่แม่
เป็นเส้นสปาเกตตี้เหมือนกันอ่า
ใช่เป็นเส้นเหมือนกัน
เส้นสปาเกตตี้ขนมนั่น
อ่ะแล้วเรามา ใช่อ่ะแล้วเรามาชิมกันน้องตินแกะได้ไหมครับลูก
แกะได้ครับแม่ เหมือนที่ป๋าเคยซื้อปูอัดให้หนูไง
แต่อันนี้มันกินได้เลยเหรอไม่ต้องเวฟเหมือนอันนี้เหรอ
ใช่อันนี้ไม่
ไม่ติ๊กไปเวฟก็ได้
โอ้
อ่าอ่าแม่ติ๊กช่วยน้องตินแกะ
อ่ะอ่ะโอ้โหสปาเกตตี้
หนูกินสปาหนูกินอันนี้นะหนูไม่กินอันเนี้ย
โอ้ยในนี้ในนี้เขาก็แบบให้ทำเป็นรูปเป็นร่างได้นะป๋า
อ่าเหมือนสปาเกตตี้เลย
ใช่เป็นสีสี
แม่แม่ทำเป็นลูกเป็นร่างดิ
อ่าดูเส้นสิเท่ากันไหม เอาเส้นของแม่ติ๊กกับน้องติน
เท่ากัน อ่า
อืมแม่ทำเป็นรูปอะไรดีล่ะสายรุ้งดีฝ่า
อืม
อืม
อืมแต่ละคนดูท่าทางกินอร่อยมีความสุข
อืม
ขอกิน
หนูกินของหนูไปก่อน
ขอกินคำหนึ่งได้ไหม
อ่ะกินของตัวเองไปก่อนชิมก่อนเป็นยังไงมั่ง
รู้สึกว่าอร่อยอยู่นะมัน
อันนี้มันก็หวานหวานนะป๋า
หวานหวานเค็มๆแม่กินกัมมี่ของแม่ไปแล้วกัน
อร่อยอร่อยเหมือนเหมือนขนม ไม่เค็มสิ อ่ะอ่ะน่ากิน มีมี มีกี่เส้นเนี่ยอืมสีสัน
อย่ามัวกินกันอิ่มยังเหลืออีกหลายเกม
อ้าว เอาอีกแล้ว
แล้วหนูเหลือไว้
อ่าอ่าอันนี้เก็บไว้อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
ขอกินทำไม
อยู่ไหนครับ
สีเขียวครับ
อ่ะอันนี้เดียว อืมอร่อย
โอเคเกมที่สองเดี๋ยวให้น้องตินกินกัมมี่ไป
อืม
เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมที่สามกันเลย
ได้ค่ะเกมที่สาม
เกมที่สามป๋าคะหนูขอเล่นได้ไหม
เลือกไม่ได้ครับหลับตาก่อนครับ
หลับตาครับนี่แม่หลับตาแล้ว เรามาลุ้นกันว่าจะได้อะไร
มาถึงเกมที่สามใครจะได้อะไรอ่านี่ลืมตาได้
ป๋าคะป๋า
อ่า
อันอันเนี้ยอันเนี้ยไข่เบอร์เกอร์ไหม
ให้น้องตินเลือกจะเอาของกล่องที่หน้าตัวเองหรือกล่องของแม่
กล่องของแม่
อ่ะ
กล่องของแม่มีอะไรข้างใน
สลับกัน
อ่ะไม่รู้ครับ
หนูไม่รู้เหมือนกัน
สามสองหนึ่งเปิด
โอ้
อะไร
ผลไม้องุ่น
ข้างในหนูมีอะไร
อืมของโปรดแม่เลย
อะไรข้างในคะอันหนูข้างในอะไร
ของหนูอะไร
ของแม่ติ๊กเป็นผลไม้จริง
ใช่ผลไม้จริง
ของตินเป็นผลไม้กัมมี่
อืมอ่ามีจุ๊บมีจุ๊บชอบชอบขนม
ค่ะ
ของตินมีองุ่นไหมในนั้น
อืม
ใช่ครับมี
มีไหมครับ
มีครับ
อ่ะแกะเลยครับ
อันนี้
ได้ของโปรดมีจุ๊บด้วย
ยังไงสีม่วงของตินมีองุ่นด้วย
อื
นี่ครับมีสองมีสองอันนะ
ม ป๋าดูสิลูกใหญ่มากเลยอะ
เหมือนกันไหม
ของติน เหมือนกันแต่ว่าเป็นขนม
เจาะ แกะแกะแกะ
นี่ของแม
เราไม่รู้อะไร
่
เปรียบเทียบกันองุ่นเหมือนกันไหม
ลูกใหญ่มากเลยนะป๋าดูสิ
องุ่นแดง
องุ่นแดงกินไหมล่ะอะ
ป๋าไม่ชอบกินองุ่น
ใช่เหรอชอบกินทุเรียนแต่แม่ไม่ชอบกินทุเรียน
แม่มาดูกันองุ่นเหมือนกันไหม
ไหน
ไม่เหมือนค่ะแม่หนูเอา
ไหนดูสิ
หนูเอาองุ่นยาว
นี่องุ่นของน้องติน นี่องุ่นของแม่อืมอร่อย
ก็เป็นผลไม้จริงกับกัมมี่
กำลังจะกินอยู่เลย
ใครได้อะไรกันบ้างอ่ะ
แม่ได้องุ่นองุ่นแดง
อ่ะของตินเป็นกัมมี่องุ่น
อ่า
มาชิมกันเป็นไง
อื
ใช่อ่ะรสอาหาร
ม อืม
อร่อยมากเลยป๋าหอมมาก
ครับ
องุ่นแดง
อ้าวเดี๋ยวก่อนอันนี้หนูชอบมากเลยนะเนี่ย
อืมมีเม็ดด้วย
ป๋าว่าน้องตินกับแม่ติ๊กเนี่ยจะอิ่มก่อนนะยังเหลืออีกยังเหลืออีกนะ
เม็ดไม่เยอะ อ้าวมีกี่อันอ่ะ
ไม่บอก
ต้องให้หมดเลย
แม่ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวอิ่มก่อนลูกเหลืออีกหลายอย่างนะ
แม่ไม่เอาแล้วป๋าบอกมีหลายอย่างอ่ะป๋าเก็บ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมที่สี
สี่
่
แม่เกมที่สี่แล้วนะ
ใช่แล้วเรามาดูกัน
เกมที่สี่
เกมที่สี่
ตา
อ่าเปิดตาได้ห้ามห้ามยกเดี๋ยวรู้น้ำหนัก
แท น
อ่าโอเค
เอาไหน
อ่าอันเนี้ยอันนี้
เอานี้ก็ได้
อันอันนี้
อ่าโอเคสลับกันเลย
ของจริงจริงมาก
หนูรู้ได้ไงว่าเป็นของจริง
หนูหนูรู้ว่ามันเป็นของจริง
อ้าวเห็นได้ไงอ่ะ
เห็นได้ไงงั้นแอดเอ
ไม่ได้ ไม่ได้เห็นหนูรู้ได้ เพราะหนูเคยกิน
อ้าวเหรออ้าว
มีจิตสัมผัส
จิตสัมผัส
อ่าโอเคเปิดเลยครับเกมที่สี่นะใครจะได้ของจริงใครจะได้กัมมี่
อ้าวไม่ได้กัมมี่อ่ากัมมี่
เฮ้ย ปีศาจใหญ่ยักษ์
แล้วหนูรู้ได้ไงว่ากล่องนี้มันเป็นของจริง หนูแอบมองป่าใช่ไหม
เพราะหนู ไม่ได้แอบ
หนูรู้ได้ไง
หนูไม่ได้แอบหนูเคยกิน
อ๋อหนูเคยกิน
ให้ซ่าซ่าหน่อยนะ
อ่ะฉีกกัน
หนูไม่ต้องฉีกเปิดฝา แม่คะ
อันนี้ขวดเล็ก
ขวดเล็กให้หนูไหม
เหมือนกันไหมไหนเราเปรียบเทียบดู
อ่ะ นี่ขวดเล็ก อ้าว
ของใครของมันห้ามแย่งกัน
อืม ป๋าเคี้ยวไม่ออก ฟันปลอมจะหลุดไหม
อืมอืม
นี่อย่างซ่าเลย
อ้าวแล้วตินเคี้ยวหนึบหนับได้ไง
อ้าวกินของแม่ไง โห
สรุปเกมนี้ใครได้อะไรบ้าง
แม่ได้กัมมี่น้องตินได้โค้กอ่ะ
อ่าได้ของจริง
มาแม่ลองชิมบ้างได้ไหม
ซาซา
ซาซา
ของของใครของมัน
อ้าว เป็นอย่างนี้แหละเขาจะเรียกว่าเด็กเหรอ โอเคมา
แดง พี่พี่คะหนูได้ของจริงแล้วหนูขอดึกก่อน
สรุปใครได้ของจริงกี่ชิ้นละ
จำไม่ได้
เกมแรก
ไม่ได้เกมแรกเดี๋ยวเรามาสุดท้ายบท
อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกัน
โอเค ได้อ่ะแต่เรามาเริ่มเล่นเกมที่
ที่ห้า
ห้าไม่ถึงสิบไหมเนี่ยป๋า
ไม่บอกเดี๋ยวมาเริ่มเล่นเกมที่ห้ากันเลย
โอเค
ป๋าคะที่เกมเท่าไหร่แล้ว
เกมห้าเกมสุดท้าย
อ้าวสุดท้ายมีห้าอย่าง
อ่ากล่องสุดท้ายใครจะได้อาหารจริงใครจะได้กัมมี่หลับตาเลย
ตายยัง
ตายแล้ว
โอเคมาเลยค่ะ
อ่าลืมตาได้
ชุบ
ถ้ายกน้ำหนักกับแม่มัน
อ่า
ไม่ยกไงลากเอา
ตานี้ให้แม่ติ๊กเลือกแม่ติ๊กจะเลือกกล่องด้านหน้าตัวเองหรือเลือกกล่องของน้องตินให้แม่เลือกบ้าง
อืมเลือกของของหนูแล้วกัน
อ่า
ของของหนูมั่ง
อ่าอ่าอ่าโอเค
อ่าดูดิ
สุดท้ายแล้วแม่ก็ไม่ได้เลือก
อ่า ให้ติ๊กเปิดก่อน
อืม
อ่าน้องติ๊กเปิดก่อน
เดี๋ยวหนูทำได้แม่เออ
นี่หนูงัดขึ้นมาอย่างนี้
แงะ
นี่ล็อกอย่างดีนะกันเด็กเปิดดู
อย่างนี้ ใช่
แม่
ตอนแรกแม่นึกว่าป๋าซื้อกระติกมาใส่น้ำแข็ง
กันกันกินกันเปิดดู
เอ้าอะไรอ่ะกัมมี่แสดงว่าแม่ก็ได้ของจริงสิถ้างั้นอ่ะ
ไม่ได้ของจริงของปลอม
โอ้ พิซซ่าไอ้ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์
แม่คะแม่ต่อไปตัดจบแล้ว
อ้าว
ห้ามห้ามกินหมดนะแบ่งหนูมั่ง
ผู้กำกับผู้กำกับ
เออมีตัดมีตัดจบด้วย
ไม่ใช่นะ มีตัดจบด้วยบอกว่าให้แบ่งไว้ ไม่ใช่ผู้กำกับนะ ผู้กินกับ
กับ กับคู่กับกับ้แม่
โอ แฮมเบอร์เกอร์หมูชีสน่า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 
นี่ของโปรดเขาเลยนะ
ใช่ของ น่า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 
อ่ะกินของตัวเองก่อน
เอาเลย อ่ะกินของตัวเองก่อน อืมป๋า
อืม
กะเลย
อืม
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
อืม
อ่ะลองชิมดูจะได้สรุปว่าใครได้อะไรบ้าง
อ่ะ อ๋อ อืม
ไม่ไหวแล้วน้ำลายไหลตินบอก
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปว่าเกมแรกใครได้อะไรบ้าง
อืม
แฮมเบอร์เกอร์ติดคอ
แฮมเบอร์เกอร์ติดก่อน
อร่อยมากน้ำรสเถอะ
โอ้อ่ะ
เดี๋ยวเรามาสรุปว่า กล่องแรก แม่ติ๊กได้อะไรจำได้ไหม
ของแรกไม่ได้พิซซ่า
โอ้
อ่าแม่ติ๊กได้ของจริงน้องตินได้กัมมี่
ใช่ ใช่กล่องที่สอง
โห
เป็นสปาเกตตี้
แม่ได้ฟุตตี้
อ่าน้องตินได้ ของจริง
อ่าใช่
โห
อันที่สามเป็นโค้ก
อ่า โค้ก
แม่น้องตินได้โค้ก
อ่า
แม่ได้กัมมี่
กัมมี่
กล่องที่สี่
กล่องที่สี่เป็นผลไม้
อ่ะผลไม้ไม่ได้ผลไม้ น้องตินได้กัมมี่
อ่า กัมมี่
อันสุดท้ายของโปรดเขา
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์อันเมื่อกี้เลย
ชอบ
<laughs> ไม่ได้แฮมเบอร์เกอร์น้องตินได้กัมมี่
โอเค
โหกัมมี่แฮมเบอร์เกอร์แท้แท้มันพูดแกมมี่แฮมเบอร์เกอร์
โอเค ค่ะสำหรับน้องๆ หนูๆ คนไหนนะคะ ที่มีกิจกรรมเกมแปลกๆ ใหม่ๆ นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปแม่ติ๊กได้นะคะ
นะคะ
หรือว่า inbox เข้ามาบอกได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ
พี่พี่คะ
ว่าไงลูก
ติดต่อมาห้าห้าหนูด้วยนะ
อ๋อ ติดต่อมาหาน้องตินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามพวกเราได้ที่
Facebook YouTube จี จี Channel
ใครที่ชอบพวกเราก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปอด้วยนะคะ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในตอนต่อไปของวีวีอีพี่พา
บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่จะไปกินแฮมเบอร์เกอร์ของน้องติน
นี่เป็นน้ำลายหนู
<laughs> บ๊ายบาย
บาย